สวัสดีครับ พอดีวันนี้ว่างจากศาลก็เลยมาคุยด้วยนะครับ ก็มีลูกความติดต่อเข้ามาเยอะ มาสอบถามทั้งจากเป็นเพื่อนกันในเฟซ แล้วก็เป็น เอฟ ซี พี่เกรียงไกรไทยอ่อน นะครับ ก็มาสอบถามว่าคดีหมิ่นประมาท คอมพิวเตอร์ดำเนินคดียังไง นะครับ ก็ส่งแชทเข้ามาถามเยอะ ส่งไลน์เข้ามาถามเยอะ ก็ตรงนี้พอดีวันนี้ว่างนะครับ ก็ขึ้นศาลมาสองวันเพิ่งจะได้พักวันนี้ ก็เลยว่ามีโอกาส ก็คงก็เลยอยากจะพูดให้ฟังนะครับ ตัวคดีหมิ่นประมาทนะครับ ก็มันจะมีสองอย่างคดีหมิ่นประมาท แล้วก็คดีดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ ถ้าเป็นคดีหมิ่นประมาทนะครับ ก็จะเป็นมาตราสามสองหกนะครับเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง <coughs> นะครับ ตัวนี้โทษจะจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท นะครับ แต่ส่วนโทษดูหมิ่นซึ่งหน้าเป็นการกล่าวคำหยาบคำหยาบคาย ซึ่งจะเป็นแค่ความผิดลหุโทษ นะครับเป็นมาตราสามเก้าสองจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งตรงนี้โทษจะไม่หนักนะครับข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้า แต่ข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยจะเป็นว่าพูดความเท็จใส่ร้ายคนอื่น อย่างเช่นว่าไอ้คนนี้เป็นคนไม่ดีไอ้คนนี้เป็นคนหลอกลวง ไอ้คนนี้เป็นคนเกียจค้านอย่างเงี้ย ก็เป็นการหมิ่นประมาทคือใส่ความแล้วคนอื่นได้ยินแต่จะต้องมีบุคคลที่สามได้ยินนะครับ ถ้าบุคคลที่สามได้ยินปั๊บก็จะกลายเป็นดูหมิ่นหมิ่นประมาท แต่ถ้าเป็นด่า หาโทษนะครับควายเหี้ยสัตว์อย่างเงี้ยเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นโทษลหุโทษ แต่ถ้ากล่าวความเท็จใส่ร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยถ้าบุคคลที่สามได้ยินปั๊บเขาไปแจ้งความแจ้งตำรวจ ก็เกิดความผิดขึ้นทันที นะครับเขาก็สามารถดำเนินคดีได้ ในความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับก็จะมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท นะครับ แต่ในความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าด่าวัวด่าควายด่าเหี้ยด่าสัตว์สมมติโพสต์ลงไปในคอมพิวเตอร์ปั๊บก็จะถือว่าเป็นความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า ซึ่งตรงนี้ก็สามารถดำเนินการได้ แต่ทีนี้พอไปโพสต์ในคอมพิวเตอร์ปั๊บมันก็มีพรบเข้ามาเกี่ยวข้องอีกพรบหนึ่งก็คือพรบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งในมาตราสิบสี่วรรคหนึ่งกำหนดไว้นะครับ ว่าผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอม ทั้งหมดหรือบางส่วนอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อผู้อื่นหรือประชาชนนะครับตัวนี้จำคุกห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นะครับ เหล่านี้ ก็เป็นพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งเวลาโพสต์ลงไปปั๊บตัวเราจะเข้าใจว่าหมิ่นประมาทคอมพิวเตอร์ แต่ความจริงไม่ใช่โดยตรงนะครับเพราะตอนนี้พรบคอมพิวเตอร์มีการแก้ไขใหม่แล้วตามมาตราสิบสี่วรรคหนึ่ง ซึ่งในคดีประเภทนี้ผมมีการฟ้องไป แล้วก็มีการฟ้องกลับกันหลายคดีซึ่งอยู่ในตู้นะครับ ซึ่งพรบคอมพิวเตอร์ช่วงหนึ่งผมฟ้องไป ก่อนมกราคมสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตอนนั้นยังใช้พรบคอมพิวเตอร์เก่า จะมีความผิดทั้งผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ผิดฐานหมิ่นประมาท แต่ต่อมาหลังจากมีการประกาศใช้พรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่สองห้าหกศูนย์นะครับ ก็คือประกาศใช้ก็คือพรบเนี้ยจะมีผลใช้บังคับก็คือเมื่อพ้นหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับ ก็จะมีผลบังคับใช้โดยพรบคอมพิวเตอร์ใหม่ตรงนี้นะครับ เขาก็จะ ให้ให้ยกเลิกนะครับหมายถึงว่าเขาบอกว่า ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นข้อมูลปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อประชาชนนะครับหรือผู้อื่น ก็คือจำคุกห้าปีแต่พรบตัวใหม่นี้นะครับเขาบอกว่าอันไม่ใช่ความผิดฐานหมิ่นประมาท ก็คือถ้าถ้าเราพูดคือหมิ่นประมาทด่าเขาว่าไอ้คนไม่ดีเป็นชู้คนนั้น เป็นชู้คนนี้อย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้มันก็จะเป็นความผิด ฐานหมิ่นประมาทซึ่งยกเว้นไม่เข้าข่ายความผิดคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ตรงนี้มันจะมีผลใช้ตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมา เป็นผลให้คดีที่ยื่นฟ้องไว้นะครับที่ว่าหมิ่นประมาทคอมพิวเตอร์ตัวนี้ศาลท่านก็จะไม่พิจารณาลงโทษตัวนี้ก็จะไปลงโทษในมาตราสามสองหก ถ้ากล่าวว่าเป็นชู้กับคนนั้นเป็นชู้กับคนนี้ แล้วคนอื่นได้ยินปั๊บการโพสต์ลงในคอมพิวเตอร์ปั๊บคนอื่นเนี่ยเขาได้ยินอยู่แล้วความผิดมันเกิดทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นความผิดตามมาตราสามร้อยยี่สิบหกใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามโดยประการน่าจะทำให้ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง นะครับซึ่งก็จะมีโทษหนึ่งปีจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น บาท แต่จะไม่ไม่ไปลงโทษฐานความผิดพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่านับตั้งแต่พฤษภาปีสองพันห้าร้อยหกสิบที่ผ่านมา ตัวความผิดพรบคอมพิวเตอร์ตัวนี้เขาจะ ไม่พิพากษาลงโทษนะครับก็คือจะไปใช้เกี่ยวกับ ความผิดฐานหลอกลวงขายสินค้า ลงข้อความอันเป็นเท็จแล้วทำให้เสียหายอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นขายสินค้าโพสต์ขายหลอกลวงไม่มีการส่งมอบสินค้า จะมาลงโทษตามพรบตัวนี้คือจำคุกห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นะครับ ทีนี้อพอความผิดเกิดขึ้นปั๊บนะครับว่าเป็นความผิดฐานพรบคอมพิวเตอร์แล้วเขตอำนาจศาลที่รับฟ้องนะครับ ก็คืออปกติพรบคอมพิวเตอร์เมื่อเป็นความเมื่อมีการหมิ่นประมาทเกิดขึ้น ก็จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับเป็นความผิดต่อส่วนตัว ซึ่งจะต้องอแจ้งความดำเนินคดีภายในสามเดือนนะครับสามเดือนรู้เรื่องและรู้ตัวเห็นปั๊บเห็นข้อความปุ๊บต้องรีบไปแจ้งความถ้าเราเห็นแล้วเลยสามเดือนไม่ไปแจ้งคดีขาดอายุความดำเนินการไม่ได้ แต่พอเรารู้เรื่องปั๊บการดำเนินคดีนะครับสามารถยื่นฟ้องเองได้ นะครับโดยการฟ้องลงในพรบคอมพิวเตอร์ที่ผมฟ้องไว้ก็จะมีหลายหลายคนนะครับเยอะ ตรงนี้ผมก็ยื่นฟ้องได้ ในเขตศาลทั่วประเทศ เพราะว่าการโพสต์ลงไปปั๊บมันอาจจะไปโผล่ที่ทุกแห่งทุกหนตำบลต่างๆในเขตประเทศไทย เพราะคอมพิวเตอร์สามารถเข้าถึงได้ทุกทุกที่ ดังนั้นเขตอำนาจศาลในการฟ้องคือสามารถฟ้องได้หมดนะครับ ทั่วประเทศ แต่ในการแจ้งความดำเนินคดีมันก็ใช้หลักการตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าในการสรรหาในการสอบสวนพยานหลักฐานส่วนมากเจ้าพนักงานตำรวจจะแนะนำให้ยื่นฟ้องซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นๆจด ไอ พี อยู่นะครับ ว่าจด ไอ พี อยู่ในเขตกรุงเทพก็จะแนะนำให้ไปฟ้องที่กรุงเทพ จดทะเบียนอยู่ในเขตหนองบัวก็จะฟ้องให้ยื่นยื่นให้แจ้งความที่หนองบัวนะครับ ส่วนมากซึ่งทางตำรวจเขาก็จะแนะนำไปเพื่อความสะดวกในการสรรหาพยานหลักฐาน นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็มีการสอบถามเข้ามาเยอะมากทำไมตำรวจไม่รับแจ้งทำไมตำรวจ อ่าบอกให้ไปที่นั่นที่นี่แต่ความจริงเนี่ยเพื่อความสะดวกนะครับ มีการโพสต์ปั๊บคนอยู่ไหนไอ้คนอ่าโพสต์ดูถูกเขาอยู่ไหนออกหมายจับไปตามจับ ซึ่งในเขตท้องที่ตำรวจเขาจะสามารถควบคุมตัวได้ทันทีนะครับ แต่ตามความเป็นจริงหลักก็สามารถแจ้งความได้ทั่วประเทศแต่เพียงแต่ว่าที่ไหนสะดวกที่ไหนดำเนินการคล่อง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะแนะนำให้ไปจุดๆนั้นแต่ส่วนถ้าเป็นทนายสามารถฟ้องได้ทุกจังหวัดนะครับ อย่าลืมนะครับภายในสามเดือน ต้องต้องมีการแจ้งความดำเนินคดี นะครับ ก็สอบถามเข้ามาเยอะทีนี้ ผมพูดไปพูดมาก็คนนั้นถามอีกคนนี้ถามอีกก็คือวนไปวนมาวันนี้ก็เลยออกมาออกไลน์ออกไลน์สด ก็ให้อ่าได้รู้ทั่วๆกันผมก็ทีนี้ผมจะเอาตัวนี้อธิบายทีเดียวเลยนะครับ ว่าทำไมเอ๊ะ อันนี้โพสต์ที่นี่นะไปแจ้งทำไมตำรวจไม่รับก็ดูตรงนี้นะครับดูในไลน์นี้ ตอนนี้ผมก็จะถ่ายอันนี้น่าจะเป็นถ่ายทอดสดออกไปนะครับก็เซฟไว้แล้วกันนะครับ จำได้เนาะหนึ่งหมิ่นประมาทก็คือพูดความไม่จริงดูหมิ่นด่าเหี้ยด่าสัตว์ด่าวัวด่าควายเป็นดูหมิ่น ถ้าเอาความเท็จมากล่าวว่าคนนั้นไปเล่นคนนี้คนนี้เป็นเมียคนนั้นอันนี้เป็นหมิ่นประมาทตามมาตราสามสองหกซึ่งโทษมันต่างกัน นะครับสามารถแยกดำเนินคดีได้ บางครั้งมันก็อาจจะมีรวมกันทั้งดูหมิ่นและหมิ่นประมาทแต่ตรงนี้ตามหลักของศาลก็คือจะลงโทษข้อหาที่หนักที่สุดนะครับในความผิดหนึ่งกรัมนะครับ โอเคเขตอำนาจศาล ทราบแล้วเนาะทีนี้แจ้งความภายในสามเดือนนะครับอย่าลืมหรือให้ทนายฟ้องภายในสามเดือนนับแต่รู้เรื่องเขตอำนาจก็คือ ในเขตถ้าเป็นทนายฟ้องเองส่วนมากจะฟ้องทั่วไปในทั่วทั่วประเทศเพราะอินเทอร์เน็ตมันโผล่ไปหมดอยู่แล้ว นะครับเป็นการหมิ่นประมาทส่วนตำรวจปั๊บส่วนมากทางเจ้าพนักงานเพื่อความสะดวกในการติดตามจับกุมจะแนะนำให้ไปที่ ที่คอมพิวเตอร์นั้นๆจด ไอ พี อยู่ อาจจะมีการเช็ค ไอ พี การเช็ค ไอ พี จะเป็นเช็คกับทางบริษัทเขาเช็คกับทางหน่วยงานที่สามารถยืนยันว่าหมายเลข ไอ พี นี้จดแจ้งที่นี่ มีการเล่นมีการใช้อยู่ที่นี่ นะครับ ก็ตรงนี้พนักงานสอบสวนเขาก็จะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้โทษโทษของอความผิดฐานฐานนี้นะครับส่วนมากที่ที่เกิดขึ้น แม้กฎหมายจะกำหนดไว้ว่าจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น แต่ทางปฏิบัติก็คือโทษตรงนี้ทางทางศาลส่วนมากท่านก็ยังจะเมตตา ก็คงอาจจะถ้าเป็นการกระทำความผิดในครั้งแรกอาจจะให้โอกาสในการรอการลงโทษ นะครับให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดี แต่ถ้าเกิดศาลตัดสินไปแล้วจะมีการควบคุมความประพฤติ แต่ถ้ามีการกระทำซ้ำหรือ กระทำบ่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะมีโทษจำคุกได้ เพราะส่วนมากความผิดทั่วไปนะครับถ้าจำคุกไม่เกินสามปีส่วนมากถ้าไม่ประวัติเสียหายศาลอาจจะให้โอกาสกลับตัวเป็นคนดีก็ไม่อาจจะไม่ถึงกับติดคุก แต่ในขณะเดียวกันเมื่อมีการดำเนินคดีหมิ่นประมาทจำเลยถูกลงโทษในส่วนของคดีแพ่งสามารถฟ้องเข้าไปได้ ฟ้องเรียกร้องเข้าไปได้เลยนะครับ การที่ศาลจะตัดสินให้ว่าชดใช้ค่าเสียหายเท่าไหร่นะครับก็ต้องดูว่าคุณประกอบอาชีพอะไร เป็นข้าราชการเป็นครู เป็น ธุรกิจส่วนตัววิศวกรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะได้เยอะ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็ต้องยืนยันให้ได้ว่าเป็นผู้นำชุมชนเป็นข้าราชการเป็นการเมืองเป็นนักการเมืองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ลูกหลานให้ความเคารพนับถือเมื่อมาหมิ่นประมาทขาดการเคารพยำเกรงลูกหลานขาดความเชื่อถือขอเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ ก็อาจจะได้เป็นแสนสองแสนนะครับ หรือถ้าเป็นผู้หญิงบอกว่าเป็นชู้คนนั้นเป็นชู้คนนี้ผู้หญิงเสียหายส่วนมากศาลก็ให้ชดเชยค่าเสียหายเยอะพอสมควรนะครับ โอเค เราก็รู้มาเยอะแล้วเนาะ อันไหนเป็นหมิ่นประมาทอันไหนเป็นดูหมิ่นนะครับ ก็ตรงนี้ก็คงจะทราบเบื้องต้นแล้ว หนึ่ง เมื่อหมิ่นประมาทเกิดขึ้นเจอข้อความในคอมพิวเตอร์ปั๊บแจ้งความในสามเดือน เช็ค ไอ พี เกิดที่ไหนแจ้งความที่นั่น นะครับหรือถ้าให้ทนายฟ้องเองก็รีบดำเนินการยื่นฟ้องให้เสร็จสิ้นภายในสามเดือน ส่วนในการแจ้งความกับตำรวจนะครับกฎหมายใหม่ก็จะสามารถยื่นเรียกค่าเสียหายร่วมเข้าไปที่ศาลได้ก่อนที่ศาลจะตัดสิน แต่ถ้าเป็นทนายความก็อาจจะยื่นฟ้องแพ่งเข้าไปหรือร่วมเข้าไปในส่วนของคดีอาญาต่างหาก นะครับ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เราเข้าใจว่าเป็นหมิ่นประมาทแต่บางคนก็เข้าใจว่า อ่าแต่แต่ความเป็นจริงที่ศาลมองก็จะไม่เป็นหมิ่นประมาทนะครับอย่างด่ากันว่าเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นเป็นคนไม่ดีอย่างนี้ แต่ส่วนมากบางทีเมื่อศาลพิจารณาแล้วก็อาจจะว่ามันไม่เป็นหมิ่นประมาทนะครับมันเป็นแค่คำหยาบคายศาลก็จะปรับบทไปเป็นดูหมิ่นซึ่งหน้าซึ่งโทษเบาเป็นความผิดละหกโทษ อาปรับ หนึ่งพัน บาทจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับแต่บางอย่างที่เราฟ้องไปศาลจะได้ดูว่าข้อความนั้นเป็นหมิ่นประมาทไหมนะครับซึ่งก็มีหลายๆคดีที่พิจารณาแล้วมันไม่ใช่หมิ่นประมาท นะครับ อย่างเช่นว่ามันก็มีฎีกาพิสดารนะครับ ฎีกาตัวหนึ่งนะครับบอกว่าเป็นเลขฎีกาที่ สี่สี่สี่ทับสองห้าสี่สี่ นะครับ แต่ฎีกานี้ก็แปลกๆนะครับ น่าสนใจจำเลยเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายของร้อยตำรวจเอกบุญชอบซึ่งเป็นรองสารวัตรจราจรเป็นธรรมดาที่ตำรวจจะต้องใกล้ชิดกับประชาชนนะครับ การที่นางเขียวผู้เสียหายซึ่งเป็นแม่ม่ายได้สนิทสนมกับร้อยตำรวจเอกบุญชอบจนออกนอกหน้านอกตา ทำให้จำเลยซึ่งเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายไม่พอใจกล่าวหมิ่นประมาทนางเขียวผู้เสียหายว่า มึงมาเฝ้าอีหีใหญ่นี่เหรอ โทษนะครับ อันนี้เป็นฎีกานะฮะมึงมาเฝ้าอีหีใหญ่นี่เหรอ เมื่อศาลฎีกาได้รับคำฟ้องคำแจ้งความตรงนี้เข้าไปแล้วศาลก็ได้พิเคราะห์นะครับพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วศาลวินิจฉัยว่า คำว่าหีใหญ่หมายถึงมีอวัยวะเพศที่ใหญ่โหนกนูนซึ่งเป็นที่ปรารถนาของผู้หญิงทั้งหลาย ต้องการให้อวัยวะเพศของตนมีขนาดใหญ่นะครับ และคำว่าหีใหญ่ก็ไม่ได้เป็นที่อับอายหรือถูกดูหมิ่นดูแคลนหรือถูกเกลียดชังจากบุคคลที่สามแต่อย่างใด กลับเป็นที่น่าชื่นชอบชื่นชมแต่บุคคลทั่วไป การกระทำของจำเลยเองจึงไม่เป็นการให้ใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้บุคคลนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง พิจารณาพิพากษายกฟ้อง นี่แหละครับคำคำเดียวกันเราบอกว่ามันเป็นคำไม่ดีเป็นคำที่ไม่สุภาพอย่างเงี้ย แต่เมื่อศาลพิจารณาแล้วกลับเป็นคำที่ชื่นชมอันนี้เป็นฎีกาขำๆนะครับ ก็คลายเครียดกันนะฮะ ถ้ายังไงก็ถ้ามีปัญหาอะไรผมก็จะชี้แจงมาทางไลน์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือสำหรับการการประเด็นตรงเนี้ยมันมีมีพี่น้องเราถามเข้ามาเยอะมาก ผมก็เลยว่าเออถ้ายังไงซะผมอ่าออกไลน์ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า เอฟ ซี ของพี่เกรียงไกรไทยอ่อนก็เข้ามาเยอะมากนะฮะมาสอบถามเกี่ยวกับการหมิ่นประมาท ถูกดูหมิ่นทางคอมพิวเตอร์จะแจ้งความยังไง อ่าถูกใส่ร้ายจะทำยังไง ฟ้องร้องได้ไหม การแจ้งความต้องกี่เดือนอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็ไขข้อข้องใจให้ครบเกือบหมดแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าถ้า พี่น้องไม่เข้าใจก็ inbox เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผมก็จะทยอยเข้ามาตอบแล้วกัน แต่ตรงนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างจะสอบถามเข้ามาเยอะ ผมตอบให้ไม่ทัน ตอบไม่ไหวก็ขอออกเป็นไลน์นี้แล้วกัน แต่ก็ค่อนข้างขลุกขลักนิดนึงนะครับ ก็ไม่ใช่มืออาชีพเหมือนพี่เกรียงไกรเขา นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ